ให้คุณแดนด้วยครับ ไหวไหมเนี่ยสามคนเนี่ย
ไหว
หึ
ไหว
เดี๋ยว ว่าไม่ไหว
อืม
เจอกันพรุ่งนี้เบนโอเคครับไว้เจอกันนะครับ
Oh yeah.
โกโก้โกโก้ขอบคุณพี่พิยุทธ์หนึ่งดาวหนึ่งร้อยดวงนะครับมีบนหัวสามคน ชุดเทพด้วยวะ
อืม ลงจ็อกเกอร์
สองตีนะ
โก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 
ปืนนะข้างหลังเลย
เอาแยะเอาแยะ
เต็มเลยปืนข้างบนอ่ะ
ด้านฟ้าวายด้วย
ลง ลงไปแล้ว Oh yeah.
เฮ้ยขวาฟรีขวาฟรีอยู่ขวาฟรีอยู่ร้านโล่ง ฟ้าจริงหน่อย มาขวาเด้อ มีกี่ตี้เนี่ย ตึกวายเงียบ
เห็นสอง
ตึกวายตึกวายไม่ได้เคลียร์เลยก็จะมีอยู่ตึกวาย
โอ้ใส่คูณสี่มีไม่โดนเลย
อะไรเนี่ย
ชั้นล่างวายตอนนั้น
ตามได้เลย
ชั้นสอง อยู่ชั้นแรกละ น่าจะฟาร์มอยู่ ชั้นสองมีตัว
เขากลัวโดนระเบิดระวังนะเก็บบอดกัน
อยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้ห้องนี้ อยู่ในห้องเลย
ด่านฟ้าด่านฟ้าด่านฟ้าตัวนึง
ถอยก่อนถอยก่อน
ถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมา
เช็คหน้าคนได้
โดดมาแล้วโดดมาตัวหนึ่ง
ถ่ายมาชุบข้างนอกได้ป่ะพี่บีผมชุบ
โดดสองตัว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ยิงอยู่
ถ่ายมาถ่ายมาผมแคมให้อยู่
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
ชุบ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 ดีกว่า
ซ้ำอะไรครับ
เขามีเพื่อนอยู่ชั้นล่างคนหนึ่งใช่ไหม
ชั้นล่างใช่ใช่ใช่ชั้นล่าง อยู่ฝั่งบันไดตัวหนึ่ง
ขึ้นมาแล้ว
บัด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 
เฮ้ยขวาเข้า เกมเกม
รอเลยรอเลย ระเบิดมา
ไปเนตไปเนต
มันชุบเพื่อนใช่ไหมเนี่ย
มันชุบเพื่อนใช่
ฝั่ง
มันไม่ได้ชุบนะหมดเลย
โอเค
มีคนหกด้วยในห้อง ต่อสามทางข้าม ต้อง stream กี่โมงไปเรื่อยครับ ภาษาสวัสดีครับ
กองสามกองสามกองสามมี เฮ้ย เออ
เอาละ
เจ็บหนักแล้วสวย โอ้ มีตัวชิดมีตัวชิด
เหมือนได้ยินกับใกล้
ใช่ใช่ใช่มีตัวชิด
เช็คข้างนอกหรือว่าเข้าในตึกแล้ว
สามสามชั้น
ตึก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  อยู่ตึกชั้นสอง
เจ็บหนัก
ตายเลยตายเลยตายเลย เกือบแล้วเกือบโดนหลังแตกแล้วเมื่อกี้
สกายเวลี่
โหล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 เกือบหลังแตกแล้วเมื่อกี้มันดักเลยมันยืนนิ่งเลยมันยืนนิ่งเลย
มันนิ่งเลย
ไป
เฮ้ยหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
Marked a location.
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
สะดุ้งเลยผม <coughs> มันเก็บไปดับไปแล้ว
พี่เพิ่งเห็นเหมือนกัน พี่เพิ่งเห็นเหมือนกัน
เพื่อนเขาด้วยนะ
เรื่องตัวเดียว
หน้าต่างก็มีนะ
สองตัวสองตัว มีสองตัวนะ เดินอยู่
พันแผลข้างประตู
พี่พี่บีเจอเลย
มีอีกตัวนะ
ยังไม่ได้เก็บ flare เนี่ย ไม่ใช่ flare ดิ airdrop หมวกยังหมวกสองหมดเลย มีคนยิงอยู่บ้านสามแยกไกลด้วยนะ
โอเค
มีก
เจ็บหนัก
รถมาด้านซ้ายบักกี้ หลัง สองตัว
กำลังวิ่งมา
ตัวเดียวตัวเดียวหลังหินนี้
前方に敵がいるよ。
บนเขาน็อกอยู่นะพี่เคลียร์หลังแป๊บนึง เบนเล่นบนเขาให้หน่อย
ได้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  หมดปะ
เอาไหนวะ
เฮ้ย
หาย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 ระวังระวังระวังหาย
เอ้า
โอ้เจ็บหนักเลยเข้าหัวไม่น็อก
ผมอยู่ไกลนะพี่บีสู้
เข้าลงก่อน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  สองตัว
หวัดดีพี่เบนซ์
อุ้ยทนายโอ้ยเหี้ย
ๆมันชาร์จเปล่า
เข้าหัวไม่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 ไกลอยู่ สองตัวเลย
เดี๋ยวน้องยิงแก้ได้ครับ
เข้าหัวไม่น็อกอะ
ขอบคุณดาวที่สิบดวงนะ ไม่น่าทันอ่ะ
ชิดนะ
อุ้ยโดนล็อกสามตัวเข้าข้าง อ้าเบอร์หนึ่งไม่บอกเป็นตัวชีตจะได้หลบอ้า
ไม่ทันบอกไม่ทัน
เอาทานใช่ไหมโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จังหวะ มันมาพอดี
มันอยู่ก้อนตั้งใช่ไหม
มีสามตัวใช่มีมีตัวหลังต้นไม้ตรงนึงแล้วก็หลังหินนอนตัวนึง
前方に敵がいるよ。
แล้วก็ข้างล่างด้านซ้ายนั่นอยู่ก้อนตั้ง มีสามตัว
ก้อนตั้งใช่ไหมก๊อต
ไม่ไม่ไม่มันชุบเพื่อนอยู่ก้อนด้านล่างเลยอ๋อ
พี่บี ไม่ไม่
ขึ้นมา
ลองคามมาได้ปะ
มันนอนเหรอ คานอยู่คานอยู่
สองตัวนะตรงนั้นอะ
ไปอยู่ทางนั้นแหละไปอยู่ทางนั้นแหละ ขวาอ้อมมาตัวหนึ่ง
前方に敵がいるよ。
โอ้โหเอ้ยอ๋อน็อตตกเนี่ย อืม
ตัวที่ยิงน็อกรอบแรกอยู่ตรงไหน
พี่ไม่ได้ยิงน็อกต้องถามเบอร์หนึ่ง
ก๊อต
เฮ้ยผมไม่ได้นั่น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 นั่งอยู่นะ
หมด
โอ้ พี่พี่บีน็อกกี่รอบอ่ะ
สองรอบเดียว
โอ้ทำไมทำไมรถรถรถไวจังอะ
ไม่ขาดหรอมันซ้ำมาหน่อยหนึ่งมั้ง
เอาเหรอโอ้
อืม
ถ้าผมมารอ
ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ก่อนจะถึงอ่ะยังทานอยู่แต่ว่าอันเนี้ยมันซ้ำเรายิงมันยิงซ้ำไง
อ๋อ
อ่ามันออกขวามาเมื่อกี้
แบบไม่โดนซ้ำมันมันถ้าไม่โดนซ้ำมันรอดแล้วไง
พอซ้ายสองตัว
มันชุบได้ด้วย
รอดอยู่แล้ว อืมออกขวามาซ้ำเอ้ยที่ไอ้ฝั่งหน้าบอกออกฝั่งซ้ายออกขวาฝั่งเบนซ์อ่ะเออ
ไอตัวที่ เออ
ไปถึงอยู่แล้ว
ผมมาช้าด้วยแหละ
ไม่เป็นไร เราไม่อยู่แล้วไม่ไม่เห็นตัวชิดไงถ้าตัวไกลพี่ยิงค้ำได้อยู่แค่สองตัวไกลๆอ่ะแต่ไม่เห็นว่าด้านซ้ายเข้าไงตัวชิดด้านซ้ายไม่เห็น ครึ่งไม่ได้ยินเสียงตอนมันยิงแล้ว
มันจะดูเวอร์ไปเปล่าวะ ลองเปิดไมค์ออดิ
ไม่มีใครพูดนะ ไม่มีแฮกเกอร์ เฮ้ย
บอกแล้วแค่ยิงช็อตเมื่อกี้ก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสเฮ้ยบอสเฮ้ยบอส no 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 hacker no hacker เอ่อ you you see Facebook fan page Benzkavo Hello hello He not hacker.
Oh yeah.
He live stream uh, on Facebook fan page Benzkavo.
เอาเข้ามาดูวะ
แล้วแล้วแล้ว เบอร์หนึ่งเขาโดดยิงหลังหินเฉยเลย ไม่มีถอยไปเร็วมากเลยนะ เนี่ย
ขวาเบนมีนะ
ใช่วิ่งเข้าวงเบน ไม่เก็ตไม่เก็ตไม่เก็ตทางที่เบนเล็งไม่เก็ตละ
<laughs>
เอาจนได้ ยิงอยู่ตัวเดียว
เอาเลยได้ปะ
จะเดินมา อ่า
<sighs>
เอาเรื่อง เอาตบมือสิครับรออะไรครับตบมือสิครับ